สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับผมช่องป๋าดากฟอร์จูเนอร์ ก็ช่วงนี้ก็ ช่วงโควิดระบาด อีกอย่างหนึ่งตัว ผมเองก็ไปไหนไม่ได้ก็ ถ่าย วิดีโอบนรถนี่แหละครับ ถ่ายวิดีโอลงคลิป อาจจะรู้สึกว่า ทำไมมีแต่คลิปขับรถ อะไรประมาณนี้ ก็ต้องขอบอกตรงๆว่าตอนนี้ ก็คือไปไหนไม่ได้ ไปหาทำคลิปไม่ได้ ไปวัดไปอะไรไปถ่ายรูปทำคลิปก็ไม่ได้ เพราะว่าสถานที่เหล่านี้เขาก็ ปิดหมด ตอนนี้เราก็อยู่กันเอ่อบน ซอยอ่อนนุช ตอนแรกนึกว่าอ่อนนุชนี่รถจะไม่ติดรถจะไม่เยอะอ่าเอาเข้าจริง ไม่เสียชื่อซอยอ่อนนุชจริงๆครับท่าน ซอยอ่อนนุชก็ยังเป็นซอยอ่อนนุชอยู่เหมือนเดิม คือ จำนวนรถเยอะ <coughs> เคยติดยังไงก็ติดอย่างนั้นเลยครับอ่อนนุชจะโควิดไม่โควิด พ่อเป็นสวนเลยครับ เหมือนเดิมรถยังเยอะอยู่เหมือนเดิม ก็น่าจะเป็นเพราะว่า <coughs> เป็นถนนวิ่ง เอ่อ เป็นถนนวิ่งสวนเลนนะครับ เราก็ไม่ไปซอยอ่อนนุชกันดีกว่า เราก็จะไปเข้า ซอยสวนหลวงเข้าพัฒนาการออกไปทางนู้นกันดีกว่า ออกทาง ทางรามคำแหง ออกไปทางนู้นกันดีกว่า มองแล้วถนนอ่อนนุชว่าจะไปเมื่อกี้นี่ไม่ไหว รู้สึกว่า จะสิ้นเปลืองพลังงานเกินไป อันนี้ก็จะเป็นซอยสวนหลวงซึ่งเชื่อมระหว่างซอยอ่อนนุช ตัดออกพัฒนาการ นะครับ แล้วก็ก็จะมีซอยแยกออก ไปหลายที่ ซอยแยกลัดออกไปทางศรีนครินทร์นู่นก็ได้สำหรับคนที่รู้จักเส้นทาง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นซอยเก่าซอยดั้งเดิมของ แถวแถวนี้ เอ่อเขต อันนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามคลองแสนแสบพระโขนง คลองพระโขนง คลองพระโขนงหรือคลองแสนแสบแต่ว่าแล้วแต่บางพื้นที่เรียกก็แล้วกัน อันนี้ไม่แน่ใจ นะครับคลองพระโขนงก็น่าจะคลองพระโขนงละเพราะว่า ถัดขึ้นไปทางโน้นก็จะเป็นวัดมหาบุตร ขึ้นไปวัดมหาบุตรวัดยานาค ก็ก็อาจจะชื่อเรียกตามชื่อคลองพระโขนงเลยครับ เมื่อก่อนนี่ในซอยแถวนี้ก็ยังมีเอ่อเป็นสวนผักสวน อะไรกันอยู่ นะครับเพราะว่า ก็ยังมีชาวจีนเขามาทำปลูกผักปลูกอะไรขายกันอยู่สมัยที่ ตัว กระผมเอง มากรุงเทพใหม่ๆ ก็จะเห็นว่ายังมี สวนผักอยู่ ในบริเวณแถบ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 นี้แต่ตอนนี้ทุกวันนี้ก็ เต็มไปด้วยตึกรามบ้านช่องเลยครับ หา สภาพเหมือนเดิมไม่เจอ ไม่เจอแล้ว ฝรั่งจะทำอะไรฝรั่งจะทำร้านอาหาร เราเห็นสภาพเหมือนเดิมไม่เจอแล้ว ก็จะมีหมู่บ้าน อยู่ข้างในนี่หลายพอสมควรเยอะพอสมควร นะครับ ระยองร้อยหกสิบหมอนทอง อย่ากินเลยครับ มันแพง ซื้อร้อยหกซื้อ อ่าทุเรียนลูกหนึ่งนี่ล่อเข้าไปเกือบก็สี่ร้อยสามร้อยสี่ร้อยบาท คือในส่วนประโยชน์ที่ได้กินจริงๆเนี่ยผมว่าไม่เกินสองร้อยกว่าบาท เพราะตอนนั้นก็ เปลือกก็สองกิโลแล้ว ก็เป็นเปลือกสักสักเกือบเกือบโลแล้ว นะฮะ หรือเป็นโลก็ไม่รู้ บวกเปลือก ก็เลยบอกเออ มันแพงนักก็อย่ากินเลยเลยทุเรียน เอ้าทำไมตรงนี้ร้อยสิบอ่ะ ทำไมตรงนู้นร้อยหกสิบอ่ะ ทำไมขายไม่เหมือนกันเดี๋ยวก็เลยมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างแล้วเนี่ย ทำไมตรงนี้ขายร้อยสิบทำไมตรงนู้นขายร้อยหกสิบ นี่ก็เป็นหมู่บ้าน ค่อนข้างหรูทีเดียว ค่อนข้างหรูทีเดียว แต่หรูยังไงก็ มีเงินก็ไปซื้อหรอกในซอย ไม่ไหวรถเยอะ น่ารำคาญ นี่คือจะเป็นตลาด เมื่อก่อนนี้ได้ยิน มันจะเป็นตลาด ขายกับข้าวกับปลาอาหาร ก็จะมีมาตรการก่อนเข้าตลาดมีเจลล้างมือมีตรวจวัดอุณหภูมิ ว่ากันไป <coughs> ถึงสามแยกตรงนี้เราก็จะเลี้ยวขวา นะครับ เราก็จะเลี้ยวขวา ก็รถค่อนข้างเยอะหน่อย รอเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายก็ออกพัฒนาการได้เลี้ยวขวาก็ออกพัฒนาการได้ครับแต่ว่าเราจะไปทางขวาเพื่อที่ว่า เราจะ ออกหลังราม เราจะออกหลังรามถ้าไปถ้าเลี้ยวซ้ายตรงนู้นก็ออกก็ต้องไปยูเทิร์นกลับมาแต่ว่าถ้าเราออกทางนี้ เราไปรอเลี้ยวขวาได้เลย เลี้ยวขวาเพื่อที่จะออกหลังรามได้เลย ตามไปนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยมาทาง ซอยสวนหลวงพัฒนาการ อ่อนนุช ตรงไปก็ไปพัฒนาการได้ครับ ตรงไปก็ไปพัฒนาการได้ แต่ว่าผมขอเลี้ยวซ้ายดีกว่า ผมขอเลี้ยวซ้ายดีกว่า เพราะทางเส้นนี้ ไปมาบ่อย เราทำให้เรารู้จักแต่ถ้า ตรงไปในทางที่เราไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดเลี้ยว ต้องเปิด จี พี เอส อีก โอ้ภาพสั่นไหวหน่อยนะครับเพราะว่า ถนนมันมีลูกคลื่นพอดี อันนี้ก็เรียกคลองอะไรไม่รู้ จำไม่ได้ ครับข้างหน้าเราก็จะเป็นถนนพัฒนาการ นะครับถนนพัฒนาการ ออกศรีนครินทร์ออก ไปพระรามเก้ารัชดาภิเษก ไปได้หมดเลยครับ นี่คือข้างหน้าเราก็คือถนนพัฒนาการ นี่ครับถนนพัฒนาการ เราก็จะรอเลี้ยวขวา เข้าพัฒนาการยี่สิบห้า เข้า หลังราม รามคำแหง เหมือนเดิม ก็ถือว่ารถไม่ค่อยเยอะหรอกครับก็ เรื่อยๆ ก็จะเป็นบางที่บางที่ก็จะหนาตามั่งหน่อยนึงบางที่ก็บางๆ ก็น่าจะเกิดจากสถานการณ์พี่โคเขานี่แหละ ไม่จบไม่สิ้นนักที การทำมาหากินก็ลำบากลำบนสำหรับ พี่น้องเราชาวแท็กซี่ มันไม่ค่อยมีลูกค้า สู้ๆกันไปนะครับ <coughs> สำหรับพวกพี่ๆที่ขับแกร็บไบค์ก็ พี่ๆน้องๆที่ขับแกร็บไบค์ก็โอเคก็ยังพอมีรายได้ เลี้ยงครอบครัวอยู่ ครับก็ยังพอมีรายได้อยู่ คนออกไปไหนมาไหนไม่ได้ก็สั่งซื้ออาหารทาง ทางไลน์ทางออนไลน์ ก็เลยทำให้เกิด <coughs> รถรับส่งอาหาร หลากหลาย หลากหลายบริษัทเกิดขึ้น ก็ดีครับจะทำให้ พอได้มีงานทำ หาเงินหาทองเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกลับไป นี่เราก็มารอไฟตรงหลังรามคำแหงแล้วล่ะครับแต่ว่า ผมก็จะขอ จบคลิปตรง หลังรามคำแหง นี่แหละครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูเข้ามาชมก็ โปรดเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสวัสดีครับ